ครูบาเข็นรถขึ้น เนินป่าช้า แม้เหนื่อยล้า ก็ไม่ท้อ ขอสู้ต่อ ความอดทน เป็นพลัง ไม่รั้งรอ ไม่น่างอแต่ยิ้มสู้ คู่ความดี ครูบาเข็นรถขึ้นเนินป่าช้า แสนหรรษาผาสุก มินายหนี ยังยืนหยัดสัจจะบารมี ทุกนาทีมีแต่บุญ รวยคุณธรรม